ที่เราไป หาหอยมาแล้วครับนะครับแล้วก็ลำดับต่อไป เราได้หอยมาแล้วครับเนี่ยพี่น้องนี่โอ้ บรรยากาศหาหอยครับไม่ธรรมดา นะครับมีการเย่มีการโยนมีการแยงพี่น้อง นะครับ ไอ้นี้สตูลบ้านเรานะครับละงูที่นี่เขาเรียกว่าหอยยอนเนี่ยครับนี่คือบรรยากาศที่นี่เก็บมาฝากกันสำหรับสายแคมป์เนี่ยครับง่ายๆครับง่ายๆ สายรีวิวนะครับไม่ควรพลาดของสะดวกสบายอย่างเงี้ยนะครับแนะนำเลยนะฮะแนะนำเลย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า กระทะสองด้านเนี่ยเป็นยังไงนี่ เห็นไหมครับธรรมชาติมากเลยนี่ ที่นี่หาดหัวหินฮะ เดี๋ยวมาดูว่ารอสุกแค่นั้นเองว่าจะเป็นยังไงอือหือ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม